ครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับ Toyota Vios นะครับ ก็คือคันนี้ลูกค้าได้รับโปรโมชั่นนะครับ จองยางผ่านทางเพจมารับส่วนลดแล้วก็รับของแถมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คือตั้งศูนย์ เราเปลี่ยนจุ๊บล้อไปให้ใหม่นะครับผมแล้วก็ถ่วงไปให้นะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกมาก็จะเป็น 1955515 นะครับ นี่ลายยางจะเป็นตัวนี้ของ Lansail นะครับ RS009 ตัวนี้ยางไทยนะ ลายยางก็จะเหมือน Bridgestone RE004 นะครับ ตัวนี้ ก็คือตัวนี้มีโปรโมชั่นนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะตั้งศูนย์ อันนี้ล้ออาจจะเปียกหน่อยนะ เพราะว่าวันนี้ฝนตก ครับผม แก้มยางลายยางก็จะประมาณนี้ ก็นี่ อันนี้ก็คืออยู่บนลิฟต์ตั้งศูนย์นะครับ เราตั้งศูนย์เราก็ของร้านเรานะครับ ตั้งศูนย์เราจะจับกล้อง4ล้อเลยนะ ไม่ใช่2ล้อนะ เราจะจับ4นะครับผมเพื่อความแม่นยำนะครับ ถ้าใครชอบลายยางแบบนี้นะครับ ขอบ 18 ก็มีนะ 265 60 18 255 50 18 นะครับ Lansail นะครับผมหรือ 19555 195 50 15 มีครับผม ลายยางจะสวยอย่างนี้เลย แล้วลายยางตัวนี้นุ่มเงียบรีดน้ำดีนะครับผม ใครสนใจก็ทักมาได้นะ